สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูโทสต์ย่างเนยนะคะกำลังฮิตเลยค่ะตอนนี้ เราจะใช้เป็นเตาสองหัวจาก Fire-Maple นะคะ แล้วโต๊ะที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นโต๊ะจาก Coleman ค่ะ เป็นรุ่น Master Series ค่ะ
Okay.
ขั้นตอนแรกนะคะ เราวางกระทะนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ ชอบมากชอบน้อย ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปนะคะจะใส่เป็นน้ำตาลค่ะ แบบฉ่ำแบบเวอร์ ใส่เข้าไปเลยค่ะ หวานๆ นัวๆ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนึงนะคะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ คนจนเข้ากันเป็นเนื้อคาราเมลนะคะ ใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะทุกคน พอเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราใส่ขนมปังลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็หอมแล้วว่า วางลงไปเลยนะคะ รอให้เนยกับน้ำตาลซึมเข้าไปในขนมปังสักพักหนึ่งนะคะ กลับเลย ว้าว น่ากินมาก ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ได้กินเปล่า <laughs> ใกล้ไหม ตักใส่จานนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยิบไอติมกันค่ะ วันนี้นะคะ เรานำไอติมนะคะ มาแช่อยู่ในตู้ของโดเมติกค่ะ เป็นตู้เย็นเคลื่อนที่นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้มากสุดก็คือ ลบยี่สิบสอง องศาค่ะ เหมือนตู้เย็นบ้านเลยนะคะ ว้าว เย็นมาก วันนี้เราใช้เป็นไอติมรสช็อกชิพนะคะ บีบใส่บนขนมปังกันเลย
Okay.
น่ากินมาก ต่อไปนะคะ เราใส่น้ำผึ้งลงไปเลยค่ะ แบบฉ่ำๆ น้ำผึ้งยังไม่พอ ใส่ช็อกโกแลตลงไปอีก ท็อปปิ้งแบบจุกๆ บีบลงไปเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะ คำใหญ่มาก เต็มปากเต็มคำ อร่อยแบบ อร่อยเลยแบบกินจริงจังมาก เมนูนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ ขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย